สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการเปลี่ยนอีเมลหลักให้กับบัญชี Facebook ของเรานะคะ อย่างแรกก็ให้เรามาที่แอป Facebook เลยนะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ที่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เรามาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่าง ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานะคะ จะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะคะ เลือกเข้าไปเลยค่ะ มาที่ข้อมูลส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เราจะเห็นอีเมลของเราตรงนี้ใช่ไหมคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้เพิ่มอีเมลก็สามารถมาเพิ่มอีเมลในขั้นตอนตรงนี้ได้เลยนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้เลยนะคะ สำหรับการเพิ่มอีเมลใหม่อะค่ะ แล้วก็ให้มาที่เพิ่มอีเมลตรงนี้นะคะ เลือกเลยค่ะ ก็ให้เรามาใส่อีเมลตรงนี้นะคะ ต่อมาก็ให้เรามาป้อนรหัสผ่าน Facebook ของเรานะคะ แล้วก็มาเลือกที่เพิ่มอีเมลตรงนี้ค่ะ เราก็จะมีอีเมลยืนยันได้ถูกส่งไปที่อีเมลเรานะคะ ในบัญชีนี้ค่ะ ก็ให้เราไปที่บัญชีอีเมลดังกล่าวนะคะ เพื่อเอารหัสมายืนยันอีเมลค่ะ ก็ให้เราจำรหัสตัวนี้ไปนะคะ เพื่อไปยืนยันอีเมลของเราค่ะ ก็กดที่ยืนยันอีเมลตรงนี้นะคะ แล้วก็กดที่ยืนยันค่ะ แล้วให้เรา back ออกไปนะคะ เพื่อที่จะไปที่หน้าหลักของเราค่ะ กดที่หน้าหลักตรงนี้นะคะ ก็จากนี้ไปก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google Chrome นะคะ เพื่อที่จะลบบัญชีอีเมลอันเก่าออกนะคะ ให้เรามาเปิดหน้าว่างๆไว้ เราก็พิมพ์คำว่า Facebook นะคะ ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ให้เรามาเข้าสู่บัญชี Facebook ด้วยอีเมลอันใหม่นะคะ ที่เรายืนยันไปค่ะ แล้วก็รหัสผ่านยังเป็นรหัสผ่านอันเก่าอยู่นะคะ แล้วก็กดที่เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็มาตอบตกลงนะคะตรงนี้ อาจจะเห็นตรงนี้ว่า URL เขายังเป็น m.facebook อยู่เหมือนกับยังเป็นในส่วนของมือถืออยู่ค่ะ เดี๋ยวให้เรามาที่จุด3จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเลือกที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ นะ URL ตรงนี้ก็ยังเป็น M อยู่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเป็นตัว www Facebook ที่เราเข้าในเวอร์ชันเดสก์ท็อปปกตินะคะ ก็ให้เรามาคลิกตรง URL ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาเลือกที่ตรงดินสอนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อมาเปลี่ยน URL อะค่ะ อาจจะเปลี่ยนจากตัว M นี้เป็นตัว www นะคะ แล้วก็กดไปนะคะ เพื่อให้เขาเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่เห็นก็ขยายก็ได้ค่ะ ตรงนี้ค่ะที่เป็นสามเหลี่ยมจุดเหมือน dropdown ค่ะ คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็มาที่การตั้งค่าความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ มาที่การตั้งค่านะคะ มาถึงหน้านี้แล้วใช่ไหมคะ ให้เรามาที่ข้อมูลติดต่อตัวอีเมลหลักตรงนี้ค่ะ เราจะเห็นตรงนี้ใช่ไหมคะที่เป็นเมลใหม่ของเราค่ะกำหนดให้เป็นตัวเลือกหลักให้เรามากดตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีอีเมลส่งมาหาเราทั้งเมลเก่าแล้วก็เมลใหม่นะคะ โดยใช้ชื่อหัวข้อว่าอีเมลหลัก Facebook เปลี่ยนเป็น อันนี้จะเป็นชื่ออีเมลใหม่ของเรานะคะ ก็ให้เรากลับไปที่หน้า Google Chrome เหมือนเดิมค่ะ ให้เรากดออกไปได้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาที่แอป Facebook เหมือนเดิมนะคะ ให้เขามาอยู่หน้าหลักตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ เลื่อนลงมานะคะ จะเจอการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ มาที่การตั้งค่านะคะ มาที่ข้อมูลส่วนตัวค่ะ เราจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นเมลใหม่แล้ว คลิกเข้าไปเลยนะคะ หน้านี้จะเห็นว่าอีเมลปัจจุบันจะเป็นอีเมลใหม่ที่เราเปลี่ยนใช่ไหมคะ แล้วก็จะเป็นอีเมลเก่าก็คือตัวนี้ เราสามารถมาลบออกได้เลยนะคะ โดยมากดลบออกตรงนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะถามเราใช่ไหมคะว่าคุณแน่ใจหรือเปล่า เราก็มาเลือกที่ลบอีเมลค่ะ แค่นี้ค่ะ อีเมลปัจจุบันของเราก็คือเป็นอีเมลใหม่ ซึ่งเป็นอีเมลหลักใช่ไหมคะ เท่านี้ค่ะก็จะเป็นการเพิ่มอีเมลหลักให้กับบัญชี Facebook ของเรานะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้า เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ